สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะครับไม่ว่าอีโมจิอะไรก็ตามนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้คุณผู้ชมนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เว็บไซต์ปั๊มไลค์ฟรี .com นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เป็นปั๊มไลค์ฟรีนะครับ .com นะครับพอเข้ามาแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานเลยนะครับก็คลิกมาที่สมัครใช้งานตรงนี้นะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลและรหัสผ่านนะครับคุณผู้ชมก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันเลยนะครับ พอสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ปั๊มไลฟ์ฟรี .com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับเข้ามาแล้วยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายอดจำนวนเงินไม่เพียงพอนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีช่องทางเดียวให้เราเลือกใช้นะครับคุณผู้ชมก็แค่ใส่ยอดจำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมเข้าไปนะครับ ก็ผมก็จะลองใส่ไปที่100นะครับแล้วก็กดจ่ายนะครับตรงนี้นะครับ เขาก็จะขึ้น QR code มาให้เราสแกนจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สแกนจ่ายกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอเติมเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวที่2นะครับไลค์โพสต์อีโมจิบัญชีต่างชาตินะครับก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้เลยนะครับก็จะมีความเร็วที่เท่ากันหมดเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีอีโมจินะครับที่เราต้องการจะเลือกนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยว่าคุณผู้ชมต้องการจะปั๊มไลค์อีโมจิตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอีโมจิฮาตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยเลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้จะแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ใน Facebook ตรงนี้ก็มาที่โพสต์ที่เราที่ต้อง ขออภัยนะครับมาที่โพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นั้นมานะครับ แล้วก็กลับมานำมาวางที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนจำนวนตรงนี้นะครับเขาก็บอกขั้นต่ำไว้ที่10นะครับถึง 1,000 นะครับ คุณผู้ชมก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อีโมจิเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่จำนวนเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้เขาก็จะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็กดส่งไปเลยนะครับ พอกดส่งเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เนี่ยก็จะมีเลขออเดอร์หรือว่ารหัสนะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์โพสต์ไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์อีโมจิก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ปริมาณที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นบริการที่เราเลือกมาตอนแรกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์นะครับก่อนที่เราจะกลับไปดูยอดไลค์อิโมจิของเรานะครับ ต่อมานะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับแล้วก็ ดูบริการที่จะเลือกไม่ชัดนะครับหรือว่า หาบริการที่เราจะเลือกไม่เจอนะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าบริการตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วนะครับก็ อาจจะมีทุกบริการทุกแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมเลือกใช้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาดูในหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีให้เราพิมพ์ค้นหาได้ด้วยนะครับก็พิมพ์ค้นหาบริการได้เลยนะครับหรือว่าจะเลือกตามหมวดหมู่ของบริการนะครับตรงนี้ก็จะช่วยหาง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะดูบริการใหม่ๆนะครับที่อัปเดตมานะครับคุณผู้ชมก็ มาดูที่บริการอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการจะดูบริการแบบไหนนะครับบริการใหม่หรือว่าบริการที่ปรับราคาลงบริการที่ปรับราคาขึ้นก็มีให้เราเลือกดูนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองคลิกเข้าไปที่ปรับราคาลงตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบริการนะครับที่เขาปรับราคาลงนะครับบอกตรงนี้นะครับ ผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับก็มาเลือกดูเลือกใช้กันได้เลยนะครับ แล้วต่อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพากลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่59ไลค์นะครับ ผมก็จะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับว่ายอดไลค์อิโมจิของเราขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ กด refresh เลยครับ ตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยอดไลค์ก็ขึ้นมาเป็นที่161กันแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่เร็วมากด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ